ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนจากฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel จ้ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามีของกินที่ออกมาใหม่ในเซเว่นนั่นเองค่ะ
ซึ่งฟ้านะคะได้ทำการซื้อมาได้นานมากๆแล้วนะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะกินตอนไหนดี
ทุกคนยินเสียงไหมฟ้าต้มน้ำร้อนอยู่ถูกต้องค่ะทุกคนฟ้าจะมากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเส้นดำในตำนานนั่นเองก็คือมาม่าเผ็ดน้องคนนี้เขาเพิ่งออกรสชาติมาใหม่ก็คือนี่เลยค่ะ
รสชีส
เพราะฉะนั้นเราเลยต้องลองรับทานดูนะคะ ว่ารสชาติของเขาจะเป็นอะไรไงก็พูดพร่ำเพลงแกะเลยละกันเพราะตอนนี้น้ำร้อนคือร้อนมากแม่นะจ๊ะในกระป๋องนะคะเขาก็จะมีนี่ให้ค่ะซอสเผ็ดแล้วก็ชีสนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำร้อนใส่นี่เลยฟ้าก็ต้มน้ำร้อนไว้ตั้งแต่ก่อนเปิดคลิปแล้วแหละ
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำร้อนกันนะคะทุกคนบอกได้เลยว่าน่าลองกินสุดๆเลย
พอใส่น้ำร้อนเสร็จนะคะเราก็จะปิดฝาแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ รอจนกว่าเส้นจะสุกค่ะ ฟ้าว่าทุกคนเส้น มันน่าจะได้แล้วแหละแฮ่ นั่นแหละเนาะเส้นโอเคเดี๋ยวเราไปเทน้ำร้อนกันจ้าพอเราเทเส้นเอ้ยพอ ฮัลโหลตื่นลูก เอาล่ะทุกคนพอฟ้าเทน้ำร้อนเสร็จใช่ไหมคะ
นี่เราจะใส่นี่เขาเรียกว่าอะไรซอสเผ็ดใช่ไหมซอสที่เขาให้มานะคะซึ่งกลิ่นเผ็ดนี่เขาเตะจมูกมากค่ะไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆต้องตายแน่ๆ
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชีส ผงชีสนั่นเอง พอเราได้หน้าตาแบบนี้เสร็จปุ๊บ คนจ้ะ นี่เลยค่ะทุกคนพอฟ้าคนเสร็จแล้วหน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้เลย กลิ่นก็คือแบบ เผ็ดมาก <laughs> ตอนนี้ขนาดยังไม่กินอ่ะคือร้อนมากเลยอ่ะ เอาล่ะเราจะมาลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเขาจะเป็นอะไรยังไง มันคือนรกชัดๆเลยอ่ะ อืม อย่างแรกเลยรสชาติเขาเผ็ดมากเผ็ดแบบเผ็ดมากอะความชีสอะไม่ได้ช่วยทำให้ไม่หายไม่หายเผ็ดเลยอะทุกคนเข้าใจปะชีสไม่ช่วยทำให้รสเผ็ดเลยจ้ะกินหมดนี่กระเพาะทะลุแน่ เมื่อก่อนก็กินได้นะจริง เหมือนนี้คือแบบเผ็ดมากอะ แต่ใดๆคือรสชาติอร่อยมากจริง อืม เผ็ด เผ็ดอะ ทุกคนคะคือ ฟ้าต้องหยุดกล้องเพื่อที่จะแบบเฮ้ยมันเผ็ดเกินไปขอพูดในนาทีนี้เลยว่าเผ็ดมาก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 เลยค่ะไม่ได้ต่างอะไรจาก original เลยนะคะ เรื่องหนึ่งคือฟ้าเพิ่งกินข้าวมื้อเช้าเนี่ยนี่คือมื้อเช้าแสบท้องมากคือไปต่อไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคน ยอมแพ้จริงๆบอกได้เลยว่า ถ้าใครอยากจะทดลองทานดูความเผ็ดว่ามันเผ็ดระดับไหนอะไรยังไงลองไปหาซื้อทานที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าตอนเนี้ยทั้งร้อนทั้งแสบทั้งแบบ อยากจะพ่นออกมาเป็นไฟเลยค่ะทุกคนอะล่ะไม่ไหวแล้วจริงๆขอตัวไปหาอะไรกินเบาๆท้องก่อนนะทุกคนตอนนี้แสบท้องมากนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe และกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไปเลยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้พันนี้ก็ไปแล้วบายสวัสดีค่ะ มาม่ายังเหลือเต็มอยู่เลยกินต่อไม่ไหวจริงๆ